ป้าก็ต้องพับเข้ากล่องครับ นี่ฮะป้าล็อกหลบมาครับ มาทางเจ้าบู ไหนบอกว่ามีสามคืน
เออ
ดูสิครับ คืนที่สี่มาจากไหนครับ ทุกคน มีเจ้าบูครับ อยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆป้าเลย แล้วก็เจ้าเขียวก็ยืนเต้นระบำอยู่ตรงนี้ฮะ
รวมกลุ่มสาม
<laughs> รวมมิตรสามสีเลยนะครับ
เฮ้ย
อุ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ
เจ้าแดงไงตัวเนี้ย
อ๋อ นี่คือเขาทิ้งปริศนาไว้ให้ เพราะว่าเขาอาจจะโผล่มาใน chapter สองใช่ปะ
ใช่เหรอครับ
เฮ้ย พระราชาวิ่งตามมาทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปโอ้โห
อุ๊บ
อุ้ย
เขาโดนประตูทับไปฮะ แล้วเขาก็กลับเข้าไปในอาคารหลังนั้นนะฮะทุกคน สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนอีกแล้วนะครับ กับ PaGazzy พี่เซนและก็น้องซีซ่าครับ ตอนนี้พี่เซนกับน้องซีซ่าเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมที่อยู่ในกล่อง
ใช่เลยครับ
ครับผม
อ่า คราวที่แล้วเนี่ยเกม Rainbow Friends เนี่ยเราพลาดไปใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เราพลาดไปในคืนสุดท้ายเลยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วเราก็พลาดการเก็บฐานก้อนสุดท้ายด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้ว
โอ้นี่เป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดมากครับ เดี๋ยววันนี้ฮะเรามาแก้มือกันโอเคไหม
ครับผม
ไปพร้อมแล้วเราไปโซโล่กันเลยฮะ ไปครับออสโว
แน่
เนี่ย
เนี่ย
ยังไม่เลิกสับป้ายอีกดูสิ
เออ
ทำให้เราเลี้ยวผิดทางเฉยเลย
เออ
และเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มต้นจากตรงนี้นี่แหละครับ ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ไปเราเล่นกันมาหลายรอบครับ ครั้งนี้หมายมั่นปั้นมือครับ
ใช่
นี่คือคืนแรกต้องหากล่องครับทุกคน เอามาวางไว้บนโต๊ะนี้ พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ
ปะ
คืนแรกเนี่ยไม่โหดเท่าไหร่ครับ
ใช่
เพราะว่าเราจะเจอแค่เฉพาะเจ้าเจ้าบูใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ซึ่งเจ้าบูเนี่ย เขาเอ่อถ้าเราหลบอยู่บนกล่องเนี่ย เขาก็ไม่เห็นถูกปะ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ
ป้าเก็บได้สามกล่องละ อุ้ยป้าเจอกล่องตรงนี้เต็มเลย นี่ฮะ โอ้โห รัวกันแบบ ป้าเก็บคนเดียวห้ากล่องนะฮะ ยังมาเจอกล่องตรงนี้อีก ปึ๊บ หกกล่อง เจ็ดกล่องแล้ว เอ้า เพื่อนๆเราโดน โดนจับไปแล้วฮะ แย่จัง โอเค ตอนนี้ซีซ่าไปหลบในที่แบบปลอดภัยแล้วถูกไหม
ใช่แล้วครับ หนูจะรอให้บลูมันออกไปก่อน
นี่ครับป้าเจอเจ้าบูแล้วฮะ เดินน้ำลายยืดมาเลยฮะ เอ้ย ถอยไป นี่ถ้าเราไม่อยู่ในกล่องนี้เสร็จเลยนะฮะ ไปครับ ป้าก็ใช้โอกาสนี้ วิ่งจะวุดขึ้นไปใน theater แล้วก็เอากล่องไปตรง ปึ้ม ได้ทั้งหมด สิบห้ากล่องแล้วครับทุกคน
เรื่องไวอ่ะ
ไหวไหมเพราะว่ากว่าเราจะหากล่องได้เยอะขนาดนี้
ครับ
บอกเลยว่าเจ็บมาเยอะถูกไหม
ใช่แล้วครับ
อุ้ยตกใจหมด <laughs> เพื่อนเราครับใส่เสื้อสีฟ้าฮะนึกว่าจะบูเดินมา นี่ฮะภาพถ่ายนี้ครับที่ทุกคนไม่ชอบดูกันก็คือ Blue is the first friend นะ เจ้าน้ำเงินเนี่ยเป็นเพื่อนคนแรกนะฮะตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อุ้ยสีน้ำเงินมาช่วยเราแล้วทุกคน นี่อุ้ยปาว่าปาเห็นเจ้าบูอุ้ยตกใจหมดซีซ่าลูกศรครับ ไปไปไปพี่เซน เราเปิดประตูต้องระวังนะ
เฮ้ยหนูว่าหนูว่ามันอยู่ตรงในห้องนั้นอะ
นี่ไงนี่ไงมันอยู่ตรงเนี่ย วางวางเนี่ยพี่เซนไปเก็บแล้วถูกปะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะพี่เซนไปส่งครับระวังนะพี่เซนถึงห้องแล้วครับระวังนะเนี่ยบูก็ชอบแอบตรงนี้ครับพี่เซน อืมไป เหลือแค่กล่องเดียวครับป้าวิ่งหน้าตั้งเลยฮะปึ๊บ ป้าเจอกล่องแล้วครับนี่คืออุ้ย เพื่อนเรามาหยิบแล้วฮะนี่ถ้าเพื่อนเรามาหยิบแล้วปุ๊บเราก็แอบอยู่ในกล่องเลยเดี๋ยวให้เพื่อนเราไปส่งโอเคไหมอุ้ยเจ้าบูมาครับเนี่ยครับเจ้าบูจะชอบดักรออยู่ในห้องส่งกล่องเนี่ยฮะอยู่ใน theater เนี่ยทุกคนต้องระวังนะ
เออหนูเห็นแล้ว
ควรเขามาใส่แล้ว
นี่ไงมาละปึ๊บ
เย่
โอเค เอาละนี่ครับคืนที่สองครับทุกคน
ได้แล้ว
กรีน
เจ้ากรีนครับก็จะโผล่มาในคืนที่สองแบบนี้ฮะเพื่อนที่เราคุ้นเคยป้าคิดว่าเนี่ยที่ป้าเล่นแล้วตายบ่อยที่สุดก็คือจากเจ้ากรีนนะ
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
อืมเพราะเจ้ากรีนเนี่ยเขาสามารถทะลุกล่องได้ครับมาดูคืนแรกกัน
โอ้
อุ้ย
โห คนตายอย่างเยอะ
ตายกันไป ตายกันไปเยอะมากเลยฮะ
ใช่
โอ้โหเหลือกี่คนเนี่ยอ่ะห้าคน
เหลือแค่ห้าคนหรอครับพี่ซีซ่า
ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยห้า
มาซาวร้อยกินอิสเวกเจ้าเขียวได้ตื่นขึ้นแล้วนะฮะทุกคนอย่าลืมว่าเจ้าเขียวเดินทะลุกล่องได้นะ
โอเคครับ
ด่านสองครับหาอาหารครับ เอาอาหารมาใส่เครื่องจักรครับทุกคน ปึ๊บนี่ไงเปิดมาก็เจอเลยอุ้ยอุ้ยปลาเดิน
ป้าเดินผ่านไปเลยอ่ะ
ปลาเดินผ่านมาเฉยเลยครับ
ป้าเดินผ่านแบบต่อหน้าต่อตา
ยังโหดอ่ะ อุ้ยปลาวางกล่องก่อนปึ๊บ
คนโดนฆ่า
มีเหรอ
อืม
มีเพราะว่าเจ้าเขียวมันฆ่า เจ้าเขียวมันอยู่ใกล้ๆพระราชาเลยตะเกีย
นี่ครับ เจ้าบูทำอะไรปลาไม่ได้ครับเพราะปลาเข้ามาหลบในกล่องนะครับ อุ้ยเจ้าบูมาอีกแล้ว ปลาก็แอบในตู้สิเห็นไหม
<laughs> มันวิ่งผ่านไปเลยอ่ะ
โอ้ยนี่ครับมันเอาหัวมดเข้าไปในเสา แล้วมันพยายามจะมันพยายามจะจะจับปลาให้ได้ดูดิฮะทุกคน
ใช่
มันต้องโกรธปลามากแน่ๆเลยดูดิดูดิดูดิเฮ้ยบูออกไป โอ้ยโอ้อุตส่าห์แอบแล้วดูสิครับเจ้าบูอ่ะเขาไปเฝ้าในห้องครับอุ้ยมันเห็นปลาแก้วเหรอ
อืม
มันหันหน้าควับมาเลยเมื่อกี้เห็นปะ
เห็น
เนี่ยมันมาหาปลาแก้วว่าทุกคน What happened ครับ แล้วตอนนี้มันก็เดินขึ้นเอ่อขึ้นชั้นสองไปละ เดี๋ยวป้าลองเดินไปอีกทีหนึ่งดูซิว่ามันยังจะรอไปปะ ปึ๊บป้าหานไปไฟบึ้ม
หกอันเอง
ได้หกอันแล้ว โอ้ยแล้วนี่ครับเพื่อนเอามาเพิ่มเติมอีกสามเป็นเก้าครับทุกคน ไปเราไปหากันต่อฮะเนี่ยอยู่ตรงมุมนี่ต้องมองซ้ายมองขวาเลยนะฮะชอบอยู่ตรงมุมนะครับทุกคน แล้วเราเดินแล้วเราวิ่งโพร่งไปเนี่ยถึงแก่ชีวิตเลยนะฮะ
เดี๋ยวตรงนี้เจ้าเขียวมันชอบมา
ตรงนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าเจ้าเขียวมันเกิดตรงเนี้ย
โอ้เหรอแต่ป้าก็ชอบเดินผ่านตรงนี้ซะเหลือเกินนะ
เดี๋ยวห้องโอเลนเนี่ย
อุ้ยเจออาหารอยู่ครับในห้องออเรนจ์อุ้ย
ก็เขียว
อุ้ยลืมไปว่าเจ้าเขียวเขาไม่เห็นถูกปะ
ใช่
ป้าจะเดินโอ้แล้วก็วางดูดิฮะยืนเต็มพื้นที่เลยอุ้ยแล้วมาคู่กันเลย
ใช่
ไปเถอะครับแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาฮะแล้วเมื่อกี้มันอยู่คู่กับเจ้าบูเลยฮะ
ใช่เพราะว่ามันเดินตามบูมา
โอ้โหอุ้ยคืนที่สองนี่เราใช้เวลานานเลยนะฮะเพราะว่าเพื่อนสมาชิกเราหายไปทีละคนละคนแล้วนะฮะ
ใช่
แล้วไม่มีไม่มีคนช่วยหาเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
ปุ๊บป้าเจอตรงนี้ครับ
โอ้ ตอนนี้เหลือแค่เราสามคน
ถามจริง
ใช่
โอ้แต่ละคนนี่คือโดนจับไปหมดแล้วใช่ป่ะ
ใช่แล้วครับ
ป้าส่งไปอีกสามถุง
สามอีกสามอีกสาม
เหลืออีกสามใช่ไหมพี่เซน
ใช่
เอาละอุ้ย
อี
เจ้าเขียวมาอุ้ยพังงะเลยฮะ <laughs> แล้วก็เจ้าบูมาอีกเอาเขาสิป้าก็ต้องพับเข้ากล่องครับ
ไม่ใช่
นี่ฮะป้าล็อกหลบมาครับมาทางเจ้าบูโอ้ยสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับตอนนี้แล้วแล้วเขาชอบมาพร้อมกันแบบนี้ฮะทุกคน
ใช่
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 ชอบมาลุมเราเนาะ
ใช่แล้ว
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราโดนมาเยอะเจ็บมาแยะ
ใช่
ใช่
เราต้องเอ่อผ่านไปให้ได้ครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
ต้องไม่ประมาทครับปึ๊บนี่ครับกลับมาอยู่ในห้องนี้นี่เอง
โอเค ใกล้ๆจุดเกิดก็มีนะ
ถ้าพี่สาวแล้วป้าไปเก็บเลย
แล้วก็ theater ก็อยู่ใกล้เลยฮะอยู่ตรงนี้เลยแต่ว่าเราต้องเอ่อต้องดูให้ดีฮะเขาชอบหลบอยู่ในเนี่ยชอบหลบหลบอยู่ในห้องส่งนี่แหละฮะ
เย่
ปึ๊บเรียบร้อยครับคืนที่สองสวยงามครับ
อุ้ย โอเวน
โอ้และนี่ครับเพื่อนเก่าของเราครับเจ้าส้มฮะ
เจ้าส้ม
ออเรน
มาขโมยขนมกินในคืนที่สามใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายซีซ่าเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ชอบโกหกอยู่เรื่อยเลยนะครับ
เชื่อ
อ่า
เพราะว่าหลังจากคืนที่สามนี่มือคืนที่สี่แถมมาอีกนะทุกคน
ใช่
และนี่ครับคืนนี้ครับจะมีเอ่อสัตว์ประหลาดตัวม่วงครับอยู่ในท่อระบายน้ำด้วยนะทุกคน
ใช่แล้วครับ
ปึ๊บเก็บฟิลในคืนที่สามครับสิบสี่ชิ้นนะทุกคน
โอ้
ปึ๊บส่งไปก่อนหกชิ้นแรกครับ
ใกล้ๆ
ปึ๊บอันนี้ก็ส่งก่อนแล้วกันนะใกล้ๆครับจะได้ไม่ต้องพะวง นี่ครับเจอฟิวในห้องนี้อีกละ
มีสอง
มีสองแล้ว ปึ๊บตอนนี้มีฟิวอยู่ในมือป้าสามอันนะป้าเอามาใส่อีกสามปึ๊บก็กลายเป็นสิบแล้ว เจ้าบูมาครับ แล้วก็เจ้าเขียวมา ป้าจะเอาพับกล่องอยู่นี้ครับปึ๊บ
เฮ้ยเจ้าส้ม
โอ้ยส้มก็มา
โอ้โหดูครับนี่แหล่งรวมเลยนะฮะเนี่ยมีเจ้าบูครับอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆป้าเลยแล้วก็เจ้าเขียวก็ยืนเต้นระบำอยู่ตรงนี้ฮะ
เต้นระบำ
แล้วก็เจ้าส้มครับก็วางเส้นทางมาแล้วนะ นี่ครับ
รวมกลุ่มสาม
รวมมิตรสามสีเลยนะครับ ป้าเก็บได้อีกสิบเป็นป้าเก็บได้สามอันละ ชึบ แล้วก็อุ้ยอีกอันหนึ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ โอ้อยู่ห้องนี้เอง เอาละป้าได้ครบแล้วแล้วป้าต้องเอ่อเอาฟิวไปส่งดีไหม
ครับ
ป้าเดินขึ้นมาแล้วก็ กลับมาที่ theater ครับ แล้วก็นี่ครับมุมนี้นี่ประมาทไม่ได้นะ
เย
ส่งเลย
้
เชิบเรียบร้อยครับ นี่คือคืนที่สามของเราใช่ปะเนี่ย
ใช่แล้วครับ
โอ้แล้วเครื่องจักรก็พังพินาศไป
ไฟดับโอ้โห
แต่เซอร์ไพรส์ก็คือ
มาเริ่มต้นอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับเซอร์ไพรส์ก็คือเขาไม่ยอมให้เรากลับบ้านครับไหนบอกว่ามีสามคืน
เออ
ดูสิครับคืนที่สี่มาจากไหนครับทุกคนขอจะเตรียมไฟฉายให้เราครับคนหนึ่งอันฮะ เชิบอุ้ย ป้าขอรับไฟฉายก่อนปึ๊บนี่ฮะ ชึบอุ้ยโชคดีมีใกล้ๆตรงนี้อันหนึ่งครับปึ๊บ อุ้ยนี่ครับทุกคน
ห้องส้ม
นี่คือ บ้านของส้มนะครับป้าจะให้อาหารมันฮะ ปึ๊บนี่ครับของแงนหน้ามามองด้วยป้าให้อาหาร เจ้าส้มกินอาหารไปอย่าออกมานะ ป้า ปึ๊บ นี่ตัวม่วงอยู่อย่างนี้ครับเห็นป้าทุกคนเดินกลับเลยฮะไปไม่ได้ครับ มันจะจับขาโดยทันทีฮะ เอาละป้าขอเอาถ่านมาใส่อีกสองก้อนนะฮะปึ๊บ ตอนนี้เราเหลือแค่สองก้อนสุดท้ายครับ
สอง ใช่
เอาละมาช่วยกัน
นี่ไงตรงบนโต๊ะเลย
ใช่ครับตรงนี้ไม่มีเจ้าตัวม่วงนะ ปึ๊บ
นี่ไงตัวหนึ่งตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยเจอครบแล้วครับเด็กๆ
ไปไป
เอาละ นี่คือ ช่วงสุดท้ายแล้วฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ป้าส่งฐานไปครับ ครบแล้วเก้าก้อน
ใช่
แล้วไฟก็กลับขึ้นมาติดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
เอาละ โอ้เขาบอกว่าต้อง <laughs> ต้องจบปาร์ตี้นี้ก่อนเนี่ยเขาถึงจะให้เราไปนะ
โอ้โห
อ่ะพวกเรามาช่วยกันเล่นเกมครับ
ใส่หมวก
เล่นเกมยังไงเอ่ย
มันใส่หมวกยังไงอ่ะ
เออนี่มันมีมันมีตั๋วอยู่ตรงนี้ครับ
วะเอามาใส่ตรงนี้ใช่ปะหนูได้หมวก
ปึ๊บ
อ๋อนี่ไง
ป้าได้หมวกเหมือนกันนะ
ปะปาได้หมวกส้ม
น้ำเงินเขียวส้ม
เขาบอกว่าจะมีเค้ก
วันเกิด
ไม่ใช่ครับ เป็นเค้ก goodbye ครับ เค้กสั่งลาครับทุกคน มันน่าจะเป็นเกมนะครับ ทุกคนต้องระวังนะ
เราห้ามเราห้ามทำให้ลูกโป่งแตกไม่งั้นมันจะไล่เรา
รอ
ใช่ครับบอกห้ามโดนลูกโป่ง
ห้ามโดนลูกโป่งใช่ไหมครับ นี่ครับทางออกมาละ ชึบชึบชึบ เราเดินขึ้นบันไดไป แล้วก็ไปกินเค้กเหรอ
เค้กเค้กเออไปไปไป
โอ้ย ประตูเปิดแล้วครับ
แล้วแล้วก็ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
อ๋อดันดันได้แล้วครับ ไป เราก็เดินผ่านท่อมาฮะ ไป พวกเราทั้งสามคน <laughs> เฮ้ย อิสรภาพหรือเปล่า ชึบ ซิซ่าคานออกมาเร็ว อุ้ย
เฮ้ยมาแล้วพระราชามาแล้ว
เราออกมาด้านนอกแล้วเฮ้ย พระราชาวิ่งตามมาทุกคน
เฮ้ย ไปไปไปโอ้โห
อุ๊บ
อุ้ย
เขาโดนประตูทับไปฮะ
แล้วเขาก็หนีไป
แล้วเขาก็กลับเข้าไปในอาคารหลังนั้นนะฮะทุกคน
ครับ
โอ้ แล้วเราก็ทำสำเร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โอ้
ใช่แล้ว
ยูสวายครับ ยอดเยี่ยมครับ ในที่สุดเราก็กลับมาแก้ตัวได้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ย
อุ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ
เจ้าแดงไงตัวเนี้ย
อ๋อ นี่คือเจ้าแดงเหรอ
ใช่ตรงที่ตัวสีดำตรงเนี้ยคือเจ้าแดง
อ๋อ นี่คือเขาทิ้งปริศนาไว้ให้ เพราะว่าเขาอาจจะโผล่มาใน chapter สองใช่ปะ
ใช่แล้วครับ
นี่ครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วครับ
โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราทั้งสามคนนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วย ส่วนในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ
บายบาย
บายบาย เดี๋ยวเรามาซื้อกล่องกันเถอะ